ถูกเลยครับรอบที่แล้ว
ก็นิดนึง
เนี่ยดูท่านผู้ชม หน่อยนะครับเลขนี้นะตั้งให้พี่หน่อยตั้งจับตั้งขึ้นหน่อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ด้านในนะเขาเอามีไอ้ไข่อยู่ที่นี่ด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปส่อง นะครับ ไปส่องเลขตรงนี้มีแม่ตะเคียนด้วยนะแล้วก็มีน้องกุมารนะครับเป็นกุมาร น้องก้าวหรือเปล่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูด้านในเนาะ นี่นะครับ ไปดูด้านในครับ เป็นไงท่านผู้ชม มีแม่ตะเคียนตรงนี้ด้วยนะ แม่ตะเคียน แม่ปากคลองนะครับ แล้วก็มี กุมารน้องก้าวนะครับอันนี้เป็นอะไรเนี่ย ทะเขาเรียกอะไรนะนี่ไงกุมารน้องก้าว อ้าว มีไอ้ไข่สามนครด้วยเหรอ ท่านผู้ชมมีไอ้ไข่ด้วยนี่นี่ ไอ้ไข่สามนครท่านผู้ชม นะครับแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกอะไรนะ ท้าวอะไรนะ ท้าวเวสสุวรรณ มีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะนี่ ที่นี่เนาะ จริงๆตรงนี้มี3-4จุดใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วก็มีแม่ตะเคียนตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะด้านข้างเป็นชุดแม่ตะเคียนนะครับแล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็มีไอ้ไข่ นะครับแล้วก็มีกุมารตรงนี้ด้วยนะ กุมาร น้องก้าวพารวยนะครับกุมารเลิฟเลิฟ30 ล้านเนาะตรงนี้ ได้ข่าวเหมือน สองรอบแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีสองรอบแล้วหรือเปล่าที่ติดที่ถูก นะครับ นี่ก็มีไอ้ไข่อีกเนี่ยนี่ องค์ใหม่นะท่านผู้ชมเราก็เพิ่งเคยเห็นตรงนี้องค์ใหม่นะครับ
องค์เท่านี้มั้งที
ที่ไหน่
วัด นั่นที่เขาปลุกเสกองค์ละหมื่นกี่หมื่นละ15,000
เนี่ยเหรอ
เออ
โอ้นี่ท่านผู้ชมองค์ใหญ่มากเลยนะ แต่กุมารน้องก้าวน่ารักดีนะ กุมารน้องก้าวน่ารักมากเนี่ยนี่นะครับ กุมารน้องก้าวนะปกติเขาจะมีเลขตรงนี้นะท่านผู้ชมมีเลขให้ เลขอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ วันใกล้ๆวันหวยออกนะจะมีเลขนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู อันนี้เป็น ศาลาที่เขาเอาไอ้ไข่มาไว้อันนี้เป็นตัวเขาเรียกอะไรนะองค์เก่า ที่ดึกดำบรรพ์ <laughs> ที่เขาเรียกอะไรนะที่มาอยู่ที่นี่ท่านผู้ชมนะที่ เขาเอาไอ้ไข่มาอยู่ที่นี่นะครับท่านผู้ชมนี่นะ ก็มีลักษณะแบบนี้นะของวัดสว่างนะท่านผู้ชมเนาะ ไอ้ไข่นะครับจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ก็มีองค์นี้ด้วยนะ ไอ้ไข่สามนครนะครับเขาเรียกชื่อไอ้ไข่สามนครนะองค์นี้นะเขามีป้ายชื่ออยู่นะท่านผู้ชมไอ้ไข่สามนครนะครับ เอางี้เดี๋ยวเราจะลอง ขอโชคขอลาภเนาะ คืออันนี้ท่านผู้ชมเนาะเขามีประกาศบอกนะเขาบอกว่า ทางวัดสว่างนะครับไม่มีการจัดสร้างวัตถุมงคลใดๆของไอ้ไข่ ออกให้เช่านะครับ หรือแจกฟรีก็คือ ในนามของวัดเองเนี่ยเขาไม่มีเกี่ยวกับไอ้ไข่นะท่านผู้ชมที่นี่นะ เขาไม่ได้มีให้ใครมาบูชานะครับก็เขาก็มีมา ให้บูชาเขาเรียกอะไรนะกราบไหว้เฉยๆนะแต่เรื่องออกให้บูชาต่างๆไม่มีนะครับ เนาะ ที่วัดเขาก็จะมีของ น้องก้าวใช่ไหม น้องก้าวพารวยนะครับน้องกุมารเลิฟๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา ลองเขย่าเซียมซีดูแล้วกันท่านผู้ชม ลองมาเขย่าเซียมซีนะครับเผื่อ รอบนี้ไอ้ไข่จะให้โชคนะครับสาธุมาลองดูครับ เดี๋ยวเราจะลองเขย่าเซียมซีฝากท่านผู้ชมทุกท่านดูนะว่าได้เลขอะไรนะครับลองดูนะครับ อันนี้เป็นเซียมซี นะครับลองเขย่าดู เนาะเผื่อจะได้รับโชค ในรอบต่อไปท่านผู้ชมมาลองเขย่าดูนะครับเดี๋ยวเราถ้าได้รับโชคเราถึงจะมาแก้บนกันแล้วกันเนาะ โอเคนะครับลองดูนะแล้วก็ได้ เลขรอบนี้ท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมนะครับอย่าลืมจดกันไว้ด้วยนะ อย่าลืมจดไว้ด้วยนะลองดูนะครับเป็นไอ้ไข่นะครับอยู่ที่วัดสว่างนะครับเป็นเขาเรียกไอ้ไข่ สามนครนะครับลองดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมจะได้รับโชคหรือเปล่ามาลองดูนะครับ อย่าลืมจดด้วยท่านผู้ชมนะรอบนี้นะครับ อ้าวท่านผู้ชม47นะครับ47นะ ในกล้องอาจจะกลับข้างนะครับเพราะว่าผมใช้กล้องหน้านะครับเพื่อเป็น47นะครับ47เดี๋ยวผม เขย่าอีกรอบนึงนะครับอันนี้เป็น47นะครับลองอีกรอบนึงนะครับ 41นะครับ4114ได้นะครับเมื่อกี้4774นะถ้ากับได้สองเขย่า2รอบนะครับได้4ตัวนะก็ลองไปจับดูแล้วกันนะครับ741ก็เป็นได้นะครับ4114 4774นะครับลองดูก็อาจจะเป็นโชคสำหรับผู้ชมทุกท่านก็ได้เนาะใครจะรู้นะครับก็จดกันไว้ก่อนนะเผื่อจะมาในรอบต่อไปก็เป็นได้ท่านผู้ชมลองดูแล้วกันนะครับ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างเนาะพอดีมี พี่เขามาถวายได้เลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะเดี๋ยวดูพี่เขาถวายของก่อนนะครับ
ค่ะ
ถูกเลยครับรอบที่แล้ว
ก็นิดนึงค่ะพี่ก็ได้ลอตเตอรี่
นะดูท่านผู้ชม ถูกนะครับได้ลอตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปลอง
สามตัวท้ายค่ะ
ขอ หางประทัดด้วยไหมจุดเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะไปดูเลขหางประทัดกันนะท่านผู้ชมว่า ดูเลขหางประทัดของคนดวงดีรอบที่แล้วท่านผู้ชม ว่าจะได้อะไรนะเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ ที่นี่มีเซตให้ มีมาถวายนี่ครับบูชาที่นี่เลยหรือเปล่า ของบูชาที่นี่นะครับหรือซื้อมาจากข้างนอก
ช้าข้างล่างค่ะ
อ๋อ ก็ครอบครัวผู้โชคดีนะผู้ดวงดีรอบที่แล้วทำไงครับถึงได้เลขที่นี่ไป
อ๋อเซียมซีค่ะ
มาเสี่ยงเซียมซีใช่ไหม
เซียมซีได้445ได้เลขท้ายสามตัว045
สี่ อ๋อ ได้เลขท้าย3ตัวท่านผู้ชม เดี๋ยวดูไปดูหางประทัดด้วยนะพี่จุดเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปด้วย นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยนะครับเลขหางประทัดรอบนี้ นะครับ สาธุนะครับ จะว่าไปที่นี่รู้สึกว่าก็ให้โชคให้ลาภพอสมควรท่านผู้ชมดู ชุดนะไม่ได้มีแต่ข้างบนนะท่านผู้ชมด้านล่างก็ยิ่งเยอะด้วยนะของเล่นก็เยอะมากท่านผู้ชมดูดิ เนาะ เพียบเลยท่านผู้ชมดูชุดเยอะแยะไปหมดเลยนะ ด้านล่างก็เยอะนะครับท่านผู้ชมก็ยังมีคนเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะมาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะครับอันนี้เป็นองค์ดั้งเดิมของวัดสว่างนะท่านผู้ชมนะที่ประมาณนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนมาหลายปีเหมือนกันนะ แล้วก็มีองค์ใหม่ๆด้านล่างด้วยท่านผู้ชมมีองค์ใหม่ๆอยู่ นะครับ เดี๋ยวดูพี่เขาเขย่าเซียมซีด้วยนะครับขอหมายเลขจากผู้โชคดีนะครับไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะ ลองดูกันว่าเขาได้เลขอะไรนะครับ รอบที่แล้วเขาได้เพราะว่าเขาเสี่ยงเซียมซีที่นี่นะท่านผู้ชมเขาก็ไปถูกตามตัวนะ ได้เลขอะไรครับ
คือ29
29นะครับ29นะ29นะครับท่านผู้ชม โอเคนะ <laughs> เอาแค่ตัวเดียวเลยใช่ไหมถ้าได้2ตัวได้ตัวเดียวเลยนะ29นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะตามเขาไปจุดประทัดด้วยโอเคนะครับท่านผู้ชมไปดูรอดูเลขหางประทัดว่าเป็นเลขอะไรนะครับไปท่านผู้ชม สาธุขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่แล้วไปดูเลขหางประทัดกับผู้โชคดีผู้ดวงดีในรอบที่แล้วท่านผู้ชมไปดูกันนะครับ ไปดูเขาจุดเลขประทัด เนาะไปดูเลขหางประทัดกันนะครับ
ตรงนี้เลยจ้ะ เนี่ยธูปไปลูก ธูปไปต่อไฟแล้วก็เอาไปจุดด้านหลัง
ท่านผู้ชมก็ ยังมีผู้คนเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันท่านผู้ชมมาไหว้
แม่เอาตรงกลาง
ฝนมันตกท่านผู้ชมต้องเดี๋ยวไปรอเขาตรงนู้นนะครับไม่รู้ว่ามาได้หรือเปล่า ท่านผู้ชมมาดู ตรงด้านหน้านี้ท่านผู้ชมนะก็ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมที่วัดสว่างค่อนข้างเยอะเหมือนกันท่านผู้ชมดูดิ นะไม่รู้ว่าเขาจะจุดตรงไหนได้นะเพราะว่าเปียกแฉะมากท่านผู้ชมนี่เป็นเศษกระดาษที่เกิดจากการทับถม ของวัดสว่างท่านผู้ชมเป็นเขาเรียกอะไรนะ จุดประทัดที่นี่ท่านผู้ชมเนาะที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของไอ้ไข่ก็อยู่ใกล้กรุงเทพเนาะแล้วก็มีคนเข้ามาที่นี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันท่านผู้ชมดินี่ถ้าไม่เปียกนะปลิวสวยมากเลยดูดิเต็มต้นไปหมดเลยท่านผู้ชมนะดูดิ ไม่ใช่น้อยนะ ดูกล่องเยอะมากท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูเขายังไม่มา <laughs> ผมก็มารอดูเขาก่อนนะ รอดูท่านผู้ชมรอบนี้เป็นรอบของวันที่1เดือน11 1พฤศจิกายนนะมาดูเลขมงคลตรงนี้ท่านผู้ชม อ้าวท่านผู้ชมเดี๋ยวเรารอดูเลขหางประทัดที่เขาจะจุดกันเนาะ แฉะมากท่านผู้ชมมันเป็นเศษกระดาษเนี่ยที่มันปลิวที่มัน ย้อยลงมาเนี่ยครับ เดี๋ยวเรารอดูเขานะ จุดแล้วครับท่านผู้ชม น้องไปจุดฝั่งนู้น เดี๋ยวรอดูนะเขาได้เลขอะไรไม่รู้ได้แล้วเหรอครับ ได้แล้วเหรออ๋อดึงไว้แล้วใช่ไหมครับ มา ดูหน่อยขอดูหน่อยนะครับเลขนี้นะตั้งให้พี่หน่อยตั้งจับตั้งขึ้นหน่อย นี่ท่านผู้ชมเลขนี้คือเลขหางประทัดที่เมื่อกี้ที่เขาจุดนะอันนี้สำหรับผู้ที่ดวงดีเขามาแก้บนท่านผู้ชมเนาะได้มีเลข52ด้านบนแล้วก็128ท่านผู้ชมเลขนี้เนาะ จะได้รอบหน้าจะถูกไหม ถูกเนาะเอาอีกใช่ไหม เดี๋ยวมาแก้บนรอบหน้าอีกใช่ไหมโอเคครับขอบคุณครับ โอเคท่านผู้ชมนี่คือเลขที่ ผู้ดวงดีรอบที่แล้วนะเขามาแก้บนเป็นเลขหางประทัดนะท่านผู้ชมผมก็เอาเลขนี้เนาะ ไปฝากท่านผู้ชมเผื่อรอบหน้าจะได้รับโชคเหมือนกับครอบครัวนี้ที่ได้มาแก้บนนะผมก็อยากจะมาแก้บนเหมือนกันท่านผู้ชมเนาะยังไม่ได้เคยแก้บนที่นี่เลยนะครับก็มาขอโชคขอลาภกับท่านผู้ชมพร้อมๆกันนี่แหละนะครับก็หวังว่ารอบหน้าเนาะจะทำให้เรามีโชคนะครับได้รับ เงินมาแก้บนกับไอ้ไข่ที่นี่เหมือนกันนะครับก็สำหรับวันนี้เนาะได้เลขตามนี้ท่านผู้ชมเนาะก็มีเลขให้ท่านผู้ชมจับเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับเมื่อกี้ ที่ผมเขย่าเซียมซีเองก็ได้มี47กับ4114เนาะเมื่อกี้พี่ผู้หญิงที่เขย่าเซียมซีได้29เนาะแล้วก็มีเลขที่จะอาจจะทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับโชคกับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีเงินใช้กันนะครับก็ยังไงก็ขอสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้ฝนตกท่านผู้ชมไปแล้ว ต้องกลับแล้วท่านผู้ชมนะฝนตกมากเลยเอาเป็นว่าเราผมมา2คนกับพี่เล็กนะครับก็พามาขอโชคกับ ไอ้ไข่วัดสว่างท่านผู้ชมเนาะก็ได้โชคตามนี้นะเขาเรียกไอ้ไข่สามนครนะครับก็ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับโชคกับคลิปวิดีโอที่นี่นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ